สวัสดีครับ ปกติวันนี้เนี่ยนะวันที่ 26 ธันวาคม เราน่าจะต้องแบบวุ่นวายกับการสลับช่องดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันทั้งวันเลย แต่ปี 2025 นี้มันแปลกมากครับ มีเตะกันอยู่แค่คู่เดียว แต่เป็นคู่ที่เหมือนสวรรค์จัดมาให้เลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเหมือนทุกสายตาของแฟนบอลทั้งโลกถูกบังคับให้จับจ้องมาที่เกมนี้เกมเดียวเลย
ใช่เลยค่ะ คือเกมนี้มันมีstory ที่แบบสวนทางกันแบบสุดๆ เลยนะ ด้านหนึ่งคือข้อมูลในหน้าประวัติศาสตร์ที่ตะโกนดัง ๆ เลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือราชาแห่งวัน Boxing Day แต่พอพลิกมาดูสถานการณ์ปัจจุบัน มันกลับมีสัญญาณอันตรายสีแดงเต็มไปหมด โดยเฉพาะเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่เบอร์เริ่มเกี่ยวกับความพร้อมของนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีม ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่เคยมีมา ไม่มีความหมายเลยก็ได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาขยี้ประเด็นแรกกันก่อนเลยดีกว่า เรื่องสถิติที่มันย้อนแย้งกันสุดๆ ในวัน Boxing Day นี่แหละ คือการมีแต่คู่เดียวก็ว่าแปลกแล้วนะ แต่พอเป็นคู่นี้มันยิ่งมีอะไรให้คุยเยอะเลย สถิติในอดีตมันบอกอะไรเราบ้างครับทำไมคู่นี้ถึงถูกเรียกว่าเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับวันนี้
มันคือความสุดขั้วเลยค่ะ ถ้าเราไปกางสถิติพรีเมียร์ลีกดูจะเห็นภาพชัดมาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่เก็บชัยชนะในวัน Boxing Day ได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ลีกเลยนะ คือ 22 ครั้ง เยอะแบบทิ้งห่างทีมอื่นเลย ในทางกลับกันนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคือทีมที่แพ้ในวัน Boxing Day มากที่สุดร่วมอยู่ที่ 16 ครั้ง แค่ตัวเลข 2 ชุดนี้มันก็เหมือนบอกผลล่วงหน้าแล้วใช่ไหมคะว่าใครเหนือกว่าใครในวันนี้
โห ตัวเลขมันคนละโลกเลยนะครับเนี่ย 22 ครั้งกับ 16 ครั้งเนี่ย มันขาวกับดำชัดๆเลย และผมมีข้อมูลมาเสริมอีกนะ คือเฉพาะคู่แมนยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลเนี่ย เคยเจอกันในวัน Boxing Day มาแล้ว 3 ครั้ง แล้วผลคือแมนยูไนเต็ดชนะรวด 100%ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ 3 ครั้งที่ว่าเกิดขึ้นในยุค 3 ผู้จัดการทีมที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันปี 2012 ลุยส์ฟานกัลปี 2014 จนมาถึงโอเล่กุนนาโซชาปี 2019 ไม่ว่าใครคุมทีม สถิติก็ยังเป็นเหมือนเดิม ฟังดูเหมือนเป็นงานหมูสำหรับเจ้าบ้านเลยนะ
ถ้าเราเชื่อว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเสมอก็คงต้องบอกว่าใช่ค่ะ แต่ฟุตบอลมันเล่นกันในสนามวันนี้ไม่ใช่ในหนังสือประวัติศาสตร์ ซึ่งถ้าเรามาดูฟอร์มปัจจุบันนี่แหละ เรื่องมันจะกลับตาลปัตรเลย เพราะสถานการณ์ของทั้งสองทีมในตอนนี้มันไม่ได้สวยหรูเหมือนตัวเลขในอดีตเลยแม้แต่น้อยค่ะ
ใช่เลย เหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ เพราะถ้าตัดเรื่องสถิติในอดีตทิ้งไปก่อนนะ ทั้งสองทีมเพิ่งผ่านเกมที่น่าผิดหวังมาด้วยกันทั้งคู่ ฝั่งยูไนเต็ดก็เพิ่งบุกไปแพ้แอสตันวิลล่ามา 2-1 แบบรูปเกมก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่
อืม
ส่วนนิวคาสเซิลนี่น่าเจ็บใจกว่าอีก อุตสาห์บุกไปนำเชลซีถึง 2-0 แต่สุดท้ายกลับมาโดนตีเสมอ 2-2 เก็บได้แค่แต้มเดียวซะงั้น
นั่นคือปัญหาที่เห็นบน scoreboard ค่ะ แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่าผลการแข่งขันของยูไนเต็ดในเกมล่าสุด และอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดของเกมนี้เลย คืออาการบาดเจ็บ hamstring ของบรูโน่ แฟร์นันเดส การไม่มีผู้เล่นคนนี้ในสนาม มันไม่ใช่แค่การขาดกัปตันทีม แต่มันคือการขาดหัวใจและสมองของทีมไปพร้อม ๆ กันเลย ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะบรูโน่คือผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับการสร้างโอกาสยิงประตูจากจังหวะ Open Play มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลย เขาคือทุกสิ่งทุกอย่างในเกมรุกของทีมจริง
เดี๋ยวนะครับ ผมมีสถิติเกี่ยวกับเรื่องนี้พอดี และมันน่าตกใจมาก คือนับตั้งแต่ฤดูกาล 2022-23 เป็นต้นมา ยูไนเต็ดลงเล่นเกมลีกโดยไม่มีบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นตัวจริงทั้งหมด 7 นัด เชื่อไหมครับว่าผลเป็นยังไง แพ้ 6 เสมอ 1 ไม่ชนะใครเลย
ๆ โห
นี่มันไม่ใช่แค่ฟอร์มตกแล้วนะ มันคือทีมที่เล่นกันคนละเรื่องไปเลยเมื่อไม่มีเขา และที่หนักกว่านั้นคือ 7 เกมที่ว่าเนี่ย ยิงประตูรวมกันได้แค่ 4 ลูกเอง มันบอกชัดเลยว่าทีมพึ่งพาเขาหนักมากแค่ไหน
สถิตินั้นมันน่ากลัวมากจริง ๆ ค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาไม่ใช่แค่การขาดความคิดสร้างสรรค์ แต่ดูเหมือนจะส่งผลกระทบไปถึงความมั่นใจและโครงสร้างของทีมโดยรวมเลย คำถามที่รูเบน อโมริมต้องตอบให้ได้คือ แล้วใครจะก้าวขึ้นมาทำหน้าที่แทน ซึ่งคนที่ถูกคาดหมายก็คือเมสันเมาท์แต่สไตล์การเล่นของเมาท์ก็แตกต่างจากบรูโน่โดยสิ้นเชิง เขาอาจจะขยันวิ่งเยอะ แต่ในแง่ของการสร้างสรรค์โอกาส ชี้เป็นชี้ตาย หรือการจ่ายบอลทะลุทะลวงมันยังเป็นคนละระดับกันเลยค่ะ
แล้วในวันที่หัวใจของทีมหายไปแบบนี้ ความหวังในเกมรุกมันต้องไปฝากไว้ที่ใครล่ะครับ
ถ้าจะมองหาจุดสว่างในเกมรุกของยูไนเต็ดตอนนี้ ก็คงต้องชี้ไปที่มาเตอุสคุนยาค่ะ เขาเป็นคนเดียวที่ฟอร์มดูจะสวนทางกับทีม ยิงประตูมาสองนัดติดต่อกันแล้ว และมีสถิติส่วนตัวที่น่าสนใจมากๆ คือ ค่าเฉลี่ยการหาโอกาสยิงประตูต่อ 90 นาทีของเขานี่สูงที่สุดในลีกเลยนะคะ อยู่ที่ 4.1 ครั้งสำหรับผู้เล่นที่ลงสนามเกิน 400 นาที เขาคือคนที่จะต้องแบกทีมในแดนหน้าอย่างแท้จริง แต่ปัญหามันยังไม่จบแค่นั้นนะ เพราะทีมยังขาดไบรอัน เอมโบโม กับอามัด เดียโล ที่บินไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์อีก ตัวเลือกในเกมรุกมันเลยยิ่งน้อยลงไปอีก
โอ้โห ฟังดูแล้วสถานการณ์เจ้าบ้านน่าเป็นห่วงจริง ๆ ในขณะที่ยูไนเต็ดมีปัญหาเรื่องตัวรุก ฝั่งนิวคาสเซิลนี่สวนทางเลยนะ ถึงนัดล่าสุดจะทำแต้มหล่น แต่มองอีกมุมคือแนวรุกพวกเขากำลังยิงกระจายเลย โดยเฉพาะแอนโทนี กอร์ดอนที่ฟอร์มร้อนแรงมาก 6 นัดล่าสุดนี่มีส่วนร่วมกับประตูไปถึง 6 ลูก แบ่งเป็นยิงเอง 4 จ่ายให้เพื่อนอีก 2 นี่คือตัวอันตรายอันดับหนึ่งเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วอย่าลืมอีกคนที่เพิ่งแจ้งเกิดไปหมาดๆอย่างนิกโวเทมาเด ที่กดคนเดียว 2 ประตูใส่เชลซี เด็กคนนี้น่าจับตามองมากนะคะสำหรับกองหน้าชาวเยอรมันที่เพิ่งย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลแรก การยิงไปแล้ว 7 ประตูในตอนนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ สถิตินี้เป็นรองแค่ตำนานอย่างเยอร์เกนคลินส์มัน ลูคัสโพโดสกี้ แล้วก็อังเดรชูเลอร์เท่านั้นสำหรับฤดูกาลแรกในอังกฤษถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ
โอเค งั้นตอนนี้เรามีทีมเจ้าพ่อ Boxing Day ที่อาจจะไม่มีคนสำคัญที่สุดในสนามกำลังจะเจอกับทีมที่แนวรุกกำลังเข้าฝักสุดๆ ข้อมูลมันตีกันมั่วไปหมดเลยนะ แล้วถ้าเรามาดูสถิติการเจอกันโดยตรง หรือ head to head ในช่วงหลังล่ะครับ มันจะช่วยให้ภาพชัดขึ้นไหม
ไม่เลยค่ะ มันจะยิ่งทำให้สับสนกว่าเดิมอีก เพราะนี่คือความย้อนแย้งที่ชัดเจนที่สุด ถ้าเราโยนสถิติ Boxing Day ทิ้งไป แล้วดูแค่ฟอร์มการเจอกันในช่วง 2-3 ปีหลังสุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นรองนิวคาสเซิลอย่างชัดเจนเลยนะคะ 5 เกมหลังสุดในลีกที่เจอกันยูไนเต็ดแพ้ไปถึง 4 เกม ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น
แพ้ 4 จาก 5 เลยเหรอครับ นั่นมันไม่ใช่แค่แพ้ทางธรรมดาแล้วนะ นี่มันเหมือนโดนข่มกันเลย และที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับแฟนบอลยูไนเต็ดก็น่าจะเป็นเกมล่าสุดที่เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ที่นิวคาสเซิลบุกมาชนะไปสบายๆ 2-0 เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เกมนั้นเป็นเกมที่แสดงให้เห็นเลยว่านิวคาสเซิลในยุคเอ็ดดี้ฮาวไม่ได้กลัวการมาเยือนที่นี่อีกต่อไปแล้ว พวกเขามีวิธีการเล่นที่ชัดเจน และสร้างปัญหาให้ยูไนเต็ดได้ตลอด ดังนั้นความคิดที่ว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดคือป้อมปราการที่แข็งแกร่ง มันอาจจะไม่จริงอีกต่อไปแล้วเมื่อต้องเจอกับนิวคาสเซิล
แต่ในความน่ากังวลทั้งหมด มันก็ยังมีสถิติเก่าแก่มากๆ อันหนึ่งที่พอจะเป็นเหมือนแสงสว่างเล็ก ๆ ให้แฟนเจ้าบ้านได้ใจชื้นขึ้นมาบ้างใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนกับว่าทุกครั้งที่มีข้อมูลฝั่งหนึ่งชี้ไปทางซ้าย ก็จะมีอีกข้อมูลมาดึงกลับไปทางขวาเสมอ สถิติที่ว่าก็น่าสนใจมากคือนิวคาสเซิลไม่เคยบุกมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมลีก 2 ครั้งติดต่อกันเลย นับตั้งแต่ปี 1935 โน่นเลยค่ะ คือมันนานมากนานจนไม่น่าเชื่อ มันเลยกลายเป็นการต่อสู้กันระหว่างฟอร์มปัจจุบันที่นิวคาสเซิลข่มอยู่ กับประวัติศาสตร์ระยะยาวที่บอกว่ายูไนเต็ดไม่เคยยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
โอ้โห ฟังดูแล้วปวดหัวแทนคนที่จะต้องทายผลเลยนะเนี่ย สถิติ Boxing Day ก็ทางหนึ่ง ฟอร์มปัจจุบันก็อีกทาง ปัญหานักเตะก็เรื่องหนึ่ง สถิติเจอกันล่าสุดก็สวนทางกับสถิติเจอกันในอดีตไปอีก แล้วแบบนี้ตัวช่วยสุดท้ายของเราอย่างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ Opta ที่ประมวลผลจากข้อมูลมหาศาลทั้งหมดเนี่ย เขาว่ายังไงครับ ใครคือผู้ชนะในเกมที่คาดเดายากขนาดนี้
ผลที่ออกมาก็สะท้อนความสับสนโอลหม่านของข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลยค่ะ คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็คงจะปวดหัวไม่ต่างจากเราเท่าไหร่ ตัวเลขที่ออกมาคือให้โอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะอยู่ที่ 39.2%ส่วนโอกาสที่นิวคาสเซิลจะบุกมาชนะอยู่ที่ 34.2%และโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอคือ 26.6%ค่ะ
ห่างกันแค่ 5%เองเหรอครับ นี่มันสูสีแบบสุดๆ เลยนะ แทบจะโยนเหรียญหัวก้อยได้เลย มันบอกชัดเลยว่าไม่มีใครเป็นต่ออย่างชัดเจนจริง ๆ เอาล่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เราลองมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามกันดีกว่าครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอโมริม คาดว่าจะปรับมาใช้ระบบหลัง 3 ผู้รักษาประตูเป็นเซเน่แลเมน3เซนเตอร์แบ็กมีเลนี่โยโร ไอเดนเฮเวนและลุคชอ ขยับวิงแบ็กเป็นดิโอโกดาลอตกับแพทริกดอกู แดนกลางใช้มานูเอลอูกาเต้คุมเกมคู่กับคาเซมิโร่ และดันเมสันเมาท์ขึ้นไปเล่นเป็นเพลย์เมเกอร์หลังคู่กองหน้าอย่างมาเตอุสคุนยา และเบนจามินเซสโก โหจัดหลัง 3 เลยล่ะครับ กล้ามากนะ เจอกับปีกเร็วๆของนิวคาสเซิล
เป็นการเดิมพันที่สูงมากของอาโมริมค่ะ การใช้หลัง 3 อาจจะช่วยให้เกมบุกจากด้านข้างของวิงแบ็กมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็ต้องแลกมากับพื้นที่ด้านหลังที่จะเปิดกว้างให้ตัวรุกความเร็วสูงของนิวคาสเซิลอย่างแอนโทนีกอร์ดอนเล่นงานได้ง่ายขึ้นเช่นกัน จุดที่น่าสนใจคือการส่งเลนี่โยโรกองหลังดาวรุ่งลงมาเจอเกมใหญ่แบบนี้เลย ถือเป็นการวัดใจครั้งสำคัญ ส่วนการให้เมาท์เล่นแทนบรูโน่ก็เป็นไปตามคาด แต่ก็ต้องดูว่าเขาจะแบกรับความกดดันไหวไหม
ครับผม และทางฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวล่ะครับ
ค่ะ
คาดว่าผู้รักษาประตูจะเป็นอารอนแรมสเดล แผงแบ็กโฟร์มีลุยส์ไมลี่ยืนแบ็กขวาจำเป็น คู่เซนเตอร์เป็นมาลิกเทียวกับฟาเบียนแชร์ แบ็กซ้ายเป็นลุยส์ฮอล แดนกลาง 3 คนเป็นบรูโน่กิมาไรส์ซานโดรโตนาลีและเจคอบแรมซี่ ส่วน 3 ประสานในแดนหน้านี่จัดเต็มเลย ใช้เจคอบเมอร์ฟี่ แอนโทนีกอร์ดอน และนิกโวเทมาเดที่กำลังร้อนแรง
จากรายชื่อจะเห็นเลยว่าเอ็ดดี้ฮาวไม่ได้จะมาเล่นแบบเจียมเนื้อเจียมตัวแน่นอน การมีทั้งกอร์ดอน เมอร์ฟี่และโวลเต้มาเด้ในสนามพร้อมกัน มันคือการส่งสัญญาณชัดเจนว่าเราจะมาเปิดเกมรุกสู้ พวกเขาคงเล็งเห็นถึงปัญหาแนวรับ และแดนกลางของยูไนเต็ดที่อาจจะยังไม่ลงตัว แล้วหวังจะใช้ความเร็วและความเฉียบคมของ 3 คนนี้ตัดสินเกมให้ได้ เหมือนกันบอกว่าเกมรับพวกคุณอาจจะมีปัญหา แต่เกมรุกพวกเราตอนนี้มั่นใจเต็มร้อยนะ
สรุปภาพรวมทั้งหมดได้ว่า นี่คือการเจอกันของราชาแห่งวัน Boxing Day ที่ดันต้องมาเจอกับของแสลงของตัวเองในช่วงหลัง แล้วที่เลวร้ายที่สุดคือ อาจจะต้องลงสู้โดยปราศจากอาวุธที่สำคัญที่สุดในสนามด้วย
ใช่เลยค่ะ ถ้าจะให้กลั่นออกมาเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาในเกมนี้ ข้อแรกเลย คือนี่ไม่ใช่แค่เกม Boxing Day ธรรมดา แต่มันคือ the only game in town เกมเดียวของวัน ความกดดัน สปอตไลท์ทุกอย่างมันจะส่งมาที่นี่แบบเต็มๆ ข้อที่ 2 ปัจจัยบรูโน่ เฟรนันเดสคือตัวแปรที่ใหญ่ที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย และมันอาจจะลบล้างสถิติในอดีตทั้งหมดได้เลย และข้อสุดท้าย ฟอร์มเกมรุกของนิวคาสเซิลในเวลานี้ มีพิษสงมากพอที่จะบุกมายัดเยียดความปราชัยให้ยูไนเต็ดถึงบ้านได้เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันค่ะ
ทั้งหมดนี้มันทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามไปนะครับว่า ชะตากรรมของสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมสำคัญช่วงเทศกาลแบบนี้ มันควรจะเปราะบางขนาดที่การขาดผู้เล่นแค่คนเดียว จะส่งผลกระทบต่อทีมได้มากมายขนาดนี้จริง ๆ หรือ หรือนี่จะเป็นโอกาสให้ผู้เล่นคนอื่นได้พิสูจน์ตัวเอง ก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่คนใหม่ และเขียนเรื่องราวบทใหม่ให้กับทีมก่อนจะเริ่มต้นปีใหม่กันแน่ ข้อมูลและบทวิเคราะห์อาจจะชี้ไปในทางที่น่ากังวลสำหรับเจ้าบ้าน แต่เสน่ห์ของฟุตบอลก็คือเรื่องราวที่คาดไม่ถึง ซึ่งมักจะเกิดขึ้นในสนามเสมอนี่แหละครับ